เดี๋ยวเสียไปเอ็มเดียจะคำเล่นดำแบบดำดัง
เดี๋ยวอะไรอะไร
ดึมดึมดุย
<chuckles>
ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในแบบ Copy Like Artist ครับ
อืม
ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นกันครับ
วิธีคืออะไรครับ
ให้ตรวจภาพว่าเป็น Original หรือ Copy
อันนี้ original เดา ใช่ไหม ถูกดูตรงไหน
ดูตรงนี้ ไม่เห็นเหรอเนี่ย
Copy อ๋ออ้าวปะโถเอ๋ย <laughs> แล้วเมื่อไหร่จะผมจะได้วาดนะครับ
รอบหน้า
Drawing อ๋ออ๋อ อันนี้ original คุณเลือกอันไหน
ภาพนี้ผมวาดเองผมก็เลยไม่ได้เลือก
เอาเหรอทำไมไม่บอกผม
<laughs>
เอาผมถูกใช่ไหม เย่ Voting อันนี้คุณวาดเหรอ
ใช่
อันนี้ original ใช่ไหม
ใช่
คุณได้วาดกี่รูปเนี่ย
ผมได้วาด9รูป
ตกลงซ้ายถูกเย่ โหวาดสวยด้วย
เฮนรี่
เฮนรี่เฮนรี่ <chuckles> อะไร original เออ ผมว่าอันนี้ขวา <chuckles> ไม่ เย้
สับปุ๋ย
เฮ้ยสนุกสนุก สกอร์ มองไม่ทันเลย คุณ ลาเบลเหรอ อะไรเนี่ยไก่ <chuckles> เดี๋ยวนะ อะไรอ่ะอันนี้แล้วกัน
ไม่
<laughs> โอ้โหคุณวาด Copy เหรอ
อันนี้ไม่ใช่ผมวาดครับ
อ๋อเหรอ
ผมวาดแค่นี้
อ่า
ไม่มีภาพอื่นแหละ
โอเค Murder Mystery <laughs>
<laughs>
อันนี้คือโจทย์ให้วาดเหรอ
ใช่ครับ โจทย์ให้วาดอะไร
อืม โอ้ยยากอันนี้ละกัน คุณวาดเหรอ เฮ้ยถูก แล้วคุณ
อันนี้ไม่ใช่วาดผมวาด
แล้วคุณถูกไหม
ถ้าผมวาดจะมีหน้าบนเฮนรี่
คุณถูก อืม
คนนั้นไม่ได้วาดหน้า
อืม
ตัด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 เตา
เพลงเพราะเพลง
ตัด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 เตา
เมื่อไหร่ผมจะได้วาดเอ้ยนี่ผมได้วาดยัง
คุณได้วาดแล้ว
อะไรอ่ะเขาให้ทำอะไรอ่ะ Unlimit Lives อะไรอ่ะ นี่ผมว่า <laughs> ผมว่า อะไรเนี่ย
คุณวาดอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวคุณดูแล้วกัน How to อะไรอ่ะ How to ให้ผมวาดตามนี้เหรอ อันนี้ผมวาดตามนี้เหรอ
ใช่ครับ
How to How to อะไรอ่ะ How to <laughs> ใครจะไปจำได้
<laughs>
<laughs> โอ้ย <laughs> ไม่รู้ผมว่า ตลกจัง How to อะไรก็ไม่รู้
How to P
<laughs> โอ้ยขำ อะไรเนี่ย
น่าจะแคคเกอร์
อืม โอ้ย
<coughs>
จะจำได้ไหมเนี่ย นี่ต้องอย่างนี้ <laughs> อะไรมีอะไรต่อ
ให้เลือกภาพ
อะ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  ฮะอะไร original เนี่ย เด็กดำดำดับดำดือดึกดำดือดึกดำดือแล้วกัน <laughs> ดึกดำดือ
<laughs> อันนี้ผมวาดเอง
ผมก็ว่าอยู่ดึกดำดือมา <laughs> ดำดำดอย ดำดำดือ <laughs> ชื่อจริงๆคืออะไรนะ อันไหนเราเลือกเร็วอันไหน original
อันนี้คุณวาด
อันไหน อันนี้ไหม จำไม่ได้ละอันนี้ไหม
อันไหนที่คุณวาดนะ
อันนี้
อันที่เป็น
อ๋อผมเลือกเองไม่ได้ใช่ไหม
original อะ
อ่ะคุณไม่เลือกเหรอ คุณเลือกยัง
ผมไม่เลือกได้เลือก
โอ้โห
อันไหนนะที่คุณวาด
ผมว่าอันนี้
หนูถึงอันที่คุณวาดที่ อันที่คุณวาดที
อ๋อยั่งไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึง อะไรอ่ะ
อันที่คุณวาดที่เป็น original น่ะ
อ่ะเดี๋ยวอันนี้ original ยังไม่ถึงยังไม่ถึงของผม
โอเค ได้ถึงแล้วบอกด้วย
ผมไม่บอกหรอก
ผมอยากให้คุณบอกอ่ะ ผมแพ้
<laughs> ลืมดู ดูสกอร์ไม่ทัน
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต เอ้าช็อกโกแลตเหรอ
หรือว่าแครกเกอร์ ต๊อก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 
อันไหนผมว่าให้ทาย
อันนี้
<laughs> รู้ได้ไง มีคนเลือกผมด้วย <laughs> ขำ เป็นการสร้างงานศิลปะอย่างรวดเร็ว เด็กดำ <laughs> คุณหลอกผมไม่ได้หรอก อันไหน original เนี่ย อันนี้
ดึกดำดุยด้ำดำดำดอยดอยดึมดึมดุย
เย ถูก <laughs> แปลว่าอะไร
ดึมดึมดุย ดึมดึมดุย ดึม
นี่อันนี้ผมวาดให้ทายอะไรผม
ต่อด
<laughs> อันไหน original อันไหน
ต่อ ด
original คุณเลือกสิคุณเลือกคุณเลือกอันไหน original
อันนี้
รู้ได้ไง ถูก Unlimit Life สวยไหมล่ะ อะไร Red Plumber คืออะไร อันนี้ original แน่นอน คืออะไร จานบินนะ คนถือจานบินนะ <laughs> เอา <laughs> original เละมากเลย เด็กนะ ดึกดำเอ๋ย ดึกดำเอ๋ยอันไหน original <laughs> ดูยาก ดึกดำเอ๋ย อ๋อทำไมคุณเขียนดีอย่างนี้แล้วผมก็อ่านดึกดำอ๋อย ดึกดำเอ๋ย
ดึกดำดุยดำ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 ดอยดึมดึมดึ
จริง <laughs> Rolling Days อะไรนะ อันนี้ เดี๋ยวนะเปลี่ยนใจได้ไหม
เปลี่ยนใจไม่ได้
เอาเหรออันที่สองได้ไหม โอ้ผมว่าแล้วเห็นไหมเราโธ่
ผมเลือกถูก
Final score ลาเบล แล้วผมอะมองไม่ทัน Winner อ้าว แล้วไงต่อ
แป๊บนึง
อัตโนมัติเหรอครับ
เกมจะเริ่มในอีก10 วิ ตั้ง
ดึบดึบดึบดีดึบดึบดี อ่าฮ่าฮ่า Futuristic วาดไม่ทันอ่ะ Observe $1 <laughs> มี$1เศร้า คุณวาดเองเหรอ
ไม่ใช่ของผม
$1แล้วก็ ฮะ <laughs>
ทำไมถึงวาดไม่เหมือนนะ ทำไมคนอื่นต้องวาดมั่ว
บานาน่าตรงไหน
<laughs> ทำไมต้องวาดอย่างนั้นด้วย
มนุษย์กล้วย <laughs>
<laughs>
เลือกซิอันนี้ผมวาดอันไหน original อันไหน original ไม่เคยเลือกผมเลยเหรอ โอ้ เศร้าจัง เลือกซิอันไหน original เลือกแล้ว
อันผมวาดเอง
อะไร อันนี้ผมวาดเอง
อ๋อ
<laughs> อันไหน อันไหน ใคร original
ครึ่งหนึ่ง
ผมอันนี้แล้วคุณวาดอันนี้เหรอ
ใช่
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับ1 ดอลลาร์ <laughs> มั่วจริงๆเลย
ก็ผมกันทุกคนพูดดิ
<laughs> เกมรีวิว อันนี้ ดาว ใช่ไหม ถูก
หมากินช็อกโกแลต
หมากินช็อกโกแลตตายนี่ไง RIP <laughs> บ้านคว่ำเกี่ยวอะไรเนี่ย <laughs> กินจนบ้านคว่ำ
ถึงว่าอย่างนั้นด้วยคนบัว
เอ๊ะ ดาว เลือกยัง
นี่เป็นผมวาด
อะไร พูดว่าอะไรไหนอะ
อันนี้
<laughs>
ทำไมไม่มีใครเลือกผม
อ้าวโถ
ทำไมไม่มีใครเลือกผมไม่ต้องแก้ผม
ใครจะไปรู้ อ้ายหูแตกเฮ้ย
โอเคโอเค ดุดำดื๋อ
อะไรอ่ะ เนี่ย ดาว เอ้ย ผิด <laughs> ดึกดำเดือ ห้า
รอบสุดท้ายแหละ
เต็มตัววาดใช่ไหม
ใช่
Artist ผู้ชื่อ Artist ถ้าเราวาดช้าเขาจะ save อัตโนมัติไหม
เซฟอัตโนมัติครับ
อะไรเนี่ย ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตมีหน้าเหรอคุณวาดปะเนี่ย
นั่นไม่ใช่ผมวาด
อะไรเนี่ยไม่รู้ <laughs> วาดมั่วคุณวาดปะเนี่ย
มันไม่ใช่ผม <laughs> เดี๋ยวผมช่วยวาดให้
อะไรอ่ะคุณไม่วาดล่ะ วาดเสร็จแล้วเหรอ
ผมแน่ใจว่าผมวาดสวย
อืม
ดูนะ
มืออาชีพ อะไรอย่ามั่วดิ เขาก็รู้หมดสิว่าตัวปลอมเร็วๆเข้า
Yeah.
มั่ว
จริงเป็ดจริงเป็ดจริงเป็ดย่า
Sandbox เอาเลือกเลือกเลือก อะไรอ่ะ Sandbox ทำไมต้อง RIP คุณวาดเหรอ
ทำไมไม่มีใครเลือกผม
คุณวาดอันไหน
อันนี้ ทำไมต้องเก่งผม
จะไปรู้เหรอว่าเจ็บหู Evil Koala คุณวาดปะเนี่ย
ไม่ใช่ผม
โคอาล่า นี่เหมือนลิงเลย ดาว
ทำไม ทำไมถึงแพ้
ว่าแล้ว ใคร original อันนี้ เอาคุณเลือกไม่ได้เนี่ย มีคนเลือกลาเบล จริง
ติ๊ก ต๊อกต๊อกกาก้า
อะอะไรเลือก อะไรเลือก
อันนี้คุณวาดเองเหรอ
ใช่ คุณวาดหรือเปล่า
เออ
คุณวาดอะไร
เออ อันนี้
ผิดแล้ว เย้ What What โอ้ยเลือกไม่ถูก อันนี้ คุณเลือกอ่ะ
เย้
ผิดเลย
เย้ เย้ โอเคผม
คีย์บอร์ด that is alive วาดปะเนี่ย มีคนถูกด้วยเหรอ คุณวาดเหรอ ทำไมคุณเลือกถูกอ่ะ คุณแอบดูใช่ไหม
ใช่
หาย Reading a book <laughs> คุณวาดเหรอ
ไม่ใช่ผม
โอ้ย ไว้ใจไม่ได้
ผมไม่ได้ว่า
อะ อะไรอ่ะ เนี่ย ดาว เย้ ถูก คุณผิดเหรอ
ทำไม ผมผิด
เย้ เฮ้เฮ้
ตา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 
เย้ เย้ คุณเคยได้ที่หนึ่งไหมเนี่ย
ผมเคยได้ที่หนึ่ง
<laughs>
แต่ทำไมคุณต้องแกล้งผมผมบอกไม่ได้ที่หนึ่งเลย
ใครคุณแกล้งผม ตึ๊ดตึ๊ดจิกจิกจิก
โอเคก็คลิปนี้มีเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีครับบ๊ายบาย
กำลังสนุก อีกสักหน่อยสิ เพื่อความจำพอ
เก้